เอาล่ะสวัสดีทุกท่านเด้อนะเจ็บคอแล้วเนี่ยอาจจะทำเสียงแบบนี้อะค่ะทุกท่าน
อ้าวสวัสดีจ้า
อ้าวเธอมาอีกแล้วนะมาทุกเวลาเลยจริงๆคนนี้ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมแข่งรถกันนะคะแต่ว่าอันดับแรก ขอเปลี่ยนตัวละครในทีมก่อนดีไหมอ่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครมันจะเป็นแบบว่าตัวละคร dark dark อะในทีมเราตอนนี้นะคะ อืมแต่ว่าโอ๊ยตอนนี้มีของขวัญมาแล้วล่ะ อู้ได้ตัวใหม่ด้วยเลยน่ารักจังเลย อืมได้รางวัลครบหมดแล้วนะคะไม่มีรางวัลอะไรให้รับแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวละครเท่ๆไปแข่งก่อนก็แล้วกันกดเลสตรงนี้เลยจุ๊บ ก็จะมีให้เล่นนะคะเป็นแบบ four player เป็นแบบทีมบอทอะไรแบบนี้เล่นกับเพื่อนได้ อู้ รถนี่แซง โอ้โห โอ้ โน้ตดนตรีออกไปจากจอฉันเดี๋ยวนี้นะมันบังมันบังจอเกมแล้วมันเล่นไม่ถนัด อึ๊บได้ item อะไรเอ่ย อึ๊บอ่า ขอทำให้ตัวละครเป็นทีมแบบทีมแบบ dark dark สายโหดไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปค่อยเป็นตัวละครน่ารักน่ารักสวยๆตามใจทุกคนอุ้ย ไปเร็ว เร็ว เล็งเรียกเล่นบ้างไหม
อยากสิ
เดี๋ยวให้เธอเล่นนะ
อือหือ
ตัวละครแบบอย่างเท่เลยอะแต่ว่าความสามารถอย่างกากเลยคือแบบเมื่อวานก็เล่นเก่งไม่ใช่หรอแบบว่าที่หนึ่งตลอดตลอดตลอดอะ อึ๊บโอ้โห โน้ตดนตรีบังจอเกมอีกแล้วทุกคน เชียร์ เชียร์เราด้วย ขอร้องเธอไปส่งแท่งไฟมาในแชทหน่อยนะ อึ๊บเดี๋ยวนะ ส่งแท่งไฟเชียร์มาในแชทหน่อยนะจริงใช่แต่เธอดูอยู่ตอนนี้พูดให้ตัวเองดูอีกว่าแพ้อะ
อ้าว
มาเล่นได้เลยมาเล่นได้เลย
จริงเหรอไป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 เดี๋ยวฉันจะจัดการเองล่ะ
เอ้ยไล่ออกจากเก้าอี้เลย
ฉันเลือกตัวได้ไหมอ่ะตัวสีชมพูหรือสีม่วงดีฮะไม่สี
เลือก ตัวสีม่วงยังไม่ปลดล็อกอะ
ตัวสีม่วงนี่มันไม่ไหว
ตัวเนี้ย นี่ม่วงนี้
อ๋อ
อืมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกอะดูดิโผล่เหมือนเธอเลย
แล้วเมื่อกี้เธอเอาตัวสีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเอาเป็นตัวนี้แบบเท่ๆ
เอาเหรอเขาจะเอาตัวสีชมพูแล้วกัน
ตอนแรกทีมมันยังเท่อยู่ไงเอาเป็นเธอ
ได้มา
เล่นเอง
Ready to do my best!
อ่า
แล้วก็ตัวน
Our team's gonna win this!
ี้
I love a challenge.
ฮึ นี่ตัวนี้เหรอ
ใช่อันนี้ตัวเธอไง
โอเคโอเค
สองคนนี้เป็นบอท กดแล้วนะ
อ๋อ โอเค ก็คดเคี้ยวอยู่เนี่ย
อืม ที่เธอ
อือฮึ
อ่า
อ๋อเป็นทีมเหรอ
ใช่ใช่ สู้เขาเล็งลี่
อ้า
ทำเสียงสูงเจ็บคอหมดแล้วทุกคนสงสารเล็งลี่เลยนะ
อ้า
<laughs> ขับรถในทะเลทรายดูดิโดนไอ้บอทนั่นแซงไปแล้วเธอ
แอะ เนี่ยยิงเลยอ้าว
อันนี้ลูกทีมตัวเองนะ
เอาเหรอ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
นี่ไง อ้าว
อ้าว
ทำไม finish แล้ววะ
<laughs> เสร็จอย่างเร็วเลยอะ
ยุยจริงเหรอแล้วฉันได้ที่เท่าไหร่
เธอได้ที่สามในทีม เอ้ยเดี๋ยวฉันเล่นบ้างเดี๋ยวฉันเล่นบ้าง
อ้าฉันอยากเล่นอีกอ่ะยังไม่ทันสนุกเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่
<laughs>
มันมันไม่พออ่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
อ่า
เลงลี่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  เส้นทางคดเคี้ยวมาก
อือหือ
รอบนี้น่าจะไม่จบง่ายๆนะ
จริงเหรอ
มาแล้ว
อ่า
วัน
ไปเลย
เดี๋ยวสิเธอไม่ต้องกดยังไม่ได้ item เลย
เอาเหรอ อ้าว
เอาเธอขับรถชนทำไมเนี่ย
อ้าวโดน
นี่ทีมอื่นเขาแซงแล้วเธอติดที่โหล
เอาเหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขับให้มันแซงทางโค้งไปเลย
เหรอ มีไหมมีของไหม นี่เนี่ยจัดการเลยปาเลยกลางปาไง
กดปลาไปเลย มีอะไรก็กดปลาไปเลยเธอเอ้ย
มั่วๆเป็นเหรอ
ตรงเนี้ยแหละ ที่ให้กดปลาแต่ว่าเธอยังไม่มี item ไง
โอ้ โอ้ มันบิดเกลียวอ่ะ
เธอ เธอโดนทีมตัวเองแซงไปแล้วเนี่ยฮะ
เอาเหรอ
เก่งเลย เออที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งละ
จริงเหรอ
ฉันดูให้ตรงนี้
อ้าจริงเหรอ
ตอนนี้คุณเล็กลี่นะครับนำที่หนึ่งไปแล้วนะ
จริงเหรอดีใจอ่ะ ว้า
ชนยางรถยนต์นะครับ โดนแซงไปจน โอ้ กลับมาที่หนึ่งแล้วครับ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ด่านจะจบอยู่แล้ว โอ้ my god
โอ้ โดนแซงอ่ะ
คุณเล็กลี่ คุณทำได้ดีมาก ถึงแม้ว่าจะโดนลูกทีมตัวเองแซงไปเยอะมากเลยก็เถอะ
อ้า ว้าย อันนี้ต้องกี่รอบเหรอ
นี่ไง เดี๋ยวไปนี่ก็ใกล้จะจบแล้วแหละ เธอ ตอนนี้เธอโดนไอตัวจิ๋วอะแซงอยู่ นี่ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว
ไปโยนใครหาให้เลย
ตอนนี้ก็มีเธออยู่คนเดียวที่นำที่หนึ่ง
อืมจริงเหรอ
วันนี้ซื้อขนมทุเรียนมาแหละ
เจ๋งอ่ะ อ้า
เธอซื้อขนมทุเรียนมาแหละ
เหรอ
เธอซื้อขนมทุเรียนมาใช่ไหมเธอไปหาเจอได้ไงในห้างอะ
อ้าฉันเห็นน่ะฉันก็ว่าเอ๊ะมันเหมือนที่เธอแบบ
เธอเถอะ
เอารูปมาแล้วบอกว่า ให้ห้ามบอกว่า น่ากินน่ะ
ไม่น่ากินได้ไหม
ฉันเห็นมันเหมือนมากเลยฉันก็เลยซื้อมาฝากเธออันนึงอ่ะ ได้ที่เท่าไหร่ อ้าว ทำไมเป็น
สอง
ทำไมเป็นที่สองล่ะก็เมื่อกี้มันเป็นที่หนึ่งไม่ใช่หรอ
เธอโดนเจ้าตัวเล็กนี้แซงไปแล้ว
ว้า โอ้ห่างกันแค่ไม่กี่วีเองอะ
สถิติ สถิติต่างกันนิดเดียวเองเนาะ อ้าวช่วยด้วยทุกคน โดนเล็กนี่ทารุณกรรมมาโหดร้ายอ่ะ ก็เล่นอีกประมาณสองรอบก็ไปกันได้แล้วแหละทุกคน เดี๋ยวรถจะน้ำมันหมดซะก่อนนะคะ
ฮะ
ไร
โอ้
ทุเรียนขาย มีทุเรียนขายลิงลี่ก็จะเอาเลยอ่ะทุกคน อืมทุกคนคืออยากจะบอกว่าเล็กนี่เนี่ย เป็นคนที่แบบว่าชอบทุเรียนมากเนาะ แบบว่าชอบทุเรียนมากเห็นนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เลยนะคะต้องซื้อมากินตลอด ซึ่งเราเองแบบว่า ก็ก็ก็ชอบกินทุเรียนอยู่นะแต่แบบไม่รู้เป็นอะไรเวลาดมกลิ่นแล้วมันก็รู้สึกแปลกนิดหน่อยนะ แต่มันก็ไม่ได้เหม็น เออขึ้นไปขึ้นไปเออหมุนเกลียวตลับซ้ายขวา อึ๊บ รอด้วยสิลูกทีมกันแท้ๆลูกทีมกันเองแท้ๆทำไม ทำไมไม่เคยคิดจะรอกันเลยอ่ะ ถ้าถามว่าขับยากไหมอันนี้ขับไม่ยากนะคะแมปเออ เอ้ยติดคำว่าแมปไปแล้วเออเกมนี้ไม่ยากเลยนะคะ เกมนี้เล่นไม่ยาก ใครอยากเล่นไม่รู้นะไปโหลดที่ไหนอะ โหลดอาร์เคดเอาไง ก็เลยแบบไม่รู้ว่าโหลดที่ไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเดซี่ เดซี่เดซี่เธอจะแซงฉันไม่ได้นะ เออเข้าไปเราจะเข้าเส้นชัยไปพร้อมๆกัน เธอและตลอดไปต่อจากนี้ เอา โดน โดนแซงหรือเปล่านะ เมื่อกี้เห็นตัวสีแดงๆเข้าไปอะค่ะ ขนมทุเรียนอร่อย <laughs>
โอ้เธอ ฉันจะตกแล้วนะ
อืม คือ แบบรสชาติมันแบบประมาณว่า เค็มๆนิดๆนะกลิ่นมันก็จะเหมือนแบบไอติมสเวนเซ่นอะไรแบบนี้ <gasps> ยังไม่เข้าใจอ่ะ อือ เราได้ตัว super rare ด้วยแหละ โอเค ก็เป็น ก็เป็นแบบสัตว์เลี้ยงของเรา เราจะเลือกเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรดีเอ่ย อืม อืม Blue Cube อืม อันนี้แหละ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายขอหน่อยแล้วกันนะ เออเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวสวยๆนิดนึง
I love a challenge.
ตัวสวยที่ไม่รู้สึกสวยเท่าเอมมี่อ่ะ เออ เอมมี่มันสวยเกิน เนี่ย ตัวสีชมพูสีชมพูข้างๆเนี่ยสวยกว่า เออ แต่ช่างมัน ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันแหละ เลมี่ช่วยเชียร์ฉันด้วยนะ อย่าลืมมาโบกแท่งไฟในแชทด้วยนะ เออ เพราะฉันเดาว่าครั้งนี้ฉันคงจะลงพรีเมียร์อีกแล้วแหละ อึ๊บ โอ้ช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วย ช่วยเราด้วยดิ เว้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนอ้ายไม่เป็นไร ชนนิดเดียว บอกว่าล้อพังนิดแน่ เออเหมือนตอนขับรถชนเกมซากุระอะ รถก็จะหน้าบี้บี้นิดนึงอะเนาะ เล็งๆก็จะแบบว่านิดแน่ อืมทั้งที่รถก็ต้องไปซ่อมนะคะ มันก็คงไม่นิดหน่อยหรอกนะ ก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันรถมันพังอ่ะ อืม เวลารถพังในซากุระก็เป็นก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะคะ รถพังในเกมซากุระเนี่ย ต้องมัน ต้องมาแบบ โหไถไถรถใหม่อะค่ะ อืมเข้าใจไหม มันลำบากนะชีวิตอะ เอ้า ทำไมตอนนี้เราอยู่ที่สองอะไอ้นั่นแซงไปแล้วอะ รอลูกพี่ด้วย เอาชนทำไม ชนทำไมเราอู้ อึบ อ่าเข้าไปสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเรา สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงมานานแสนนาน ทำไมที่สามตอนนี้คือโซนิกอะทุกคน โซนิกอีกทีมนึงด้วยนะ เข้าเส้นชัยแล้ว ว้าว เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เอ้าทำไมตัวจิ๋วของเราถึงได้ที่โหล่เลยล่ะลูก ลูกแพ้ไม่ได้นะลูก อืมไม่เป็นไร อย่างน้อยแล้วก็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 ที่หนึ่งอะนะ ก็ก็ก็ยังดีนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า